ยิ่งทำ ไอ เอฟ และยิ่งอ้วนใครเป็นกันบ้างคะ วันนี้เรามาฟังกันค่ะ การทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting เนี่ยไม่ใช่แค่การอดเป็นช่วงๆ และการกินอาหารเป็นช่วงๆ ถ้าคุณคิดหยาบๆแค่นี้ ต่อให้คุณทำ ไอ เอฟ สิบ ปีก็ไม่มีวันที่จะประสบความสำเร็จ และเราควรทำอย่างไร วันนี้มาฟังกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง การกินเป็นช่วงๆ การอดอาหารเป็นช่วงๆ ไม่ใช่ว่าช่วงไหนก็ได้ แต่เราจะต้องดูช่วงที่ดีที่สุดของเรา การรับประทานอาหารเราไม่ควรทานก่อนนอน ช่วงกินที่ดีที่สุดคือควรห่างจากเวลานอนอย่างน้อย สามถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าคุณตัดสินใจการทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด แล้วคุณมีการเริ่มรับประทานอาหารมื้อแรกตอน สิบเจ็ดนาฬิกา หมายความว่าคุณจะต้องรับประทานไปจนถึง ห้าทุ่ม และถ้าคุณเข้านอนเลยตอนเที่ยงคืน อันเนี้ยผิด ที่สำคัญคุณจะได้ของฝากเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารมาด้วย เช่นกรดไหลย้อน เพราะคุณเนี่ยกินแล้วก็นอนทันที ข้อที่สอง ช่วงกินไม่ใช่ว่าคุณจะกินอะไรก็ได้ หรือปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ ให้คุณเนี่ยเลือกกินอาหารให้ได้พลังงานเท่ากับร่างกายของแต่ละคนเอาไปใช้อย่างเพียงพอไม่ขาดไม่เกิน ถ้าเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตจะแนะนำให้รับประทานเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ข้าวไม่ขัดสี ถั่วธัญพืช พวกเผือก พวกมันที่ไม่ได้หวานเยอะ หรือการรับประทานพวกผักเยอะๆ เพื่อเพิ่มกากใยไฟเบอร์ พวกกลุ่มไฟเบอร์เนี่ยมันจะเกะกะการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ร่างกายของคุณเนี่ยค่อยๆได้รับน้ำตาล ทีนี้พอน้ำตาลไม่ชูสนะคะ อินซูลินก็ไม่ทำงานหนัก ตับอ่อนก็ทำงานได้ดีนะคะ ห่างไกลการเป็น obesity และเบาหวานด้วยค่ะ แต่ถ้าคุณเนี่ยบริโภคทุกอย่างโดยที่ไม่เลือกเลย กินเบเกอรี่นะคะ กินพวกฟาสต์ฟู้ดนะคะ อาหารที่มีพลังงานสูง สุดท้ายต่อให้คุณทำ ไอ เอฟ แต่ถ้าใช้ไม่หมดร่างกายของคุณก็จะเอาไปเก็บเป็นพลังงานสำรอง ไม่มีวันที่คุณจะทำ ไอ เอฟ ประสบความสำเร็จค่ะ ข้อที่สาม อย่าอดอาหารมากจนเกินไป เพราะร่างกายคุณเนี่ยจะเพลียโทรมโหยหิว แล้วก็อ่อนแอ ต่อให้วิธีการลดน้ำหนักลดไขมันของคุณ เป็นการทำ ไอ เอฟ ไม่ใช่กินยาลดน้ำหนักก็ตาม แต่ร่างกายคุณเนี่ยจะเสี่ยงต่อการ yoyo effect ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อที่สามเนี่ยก็อาจจะมีการเสริมวิตามินเข้ามาด้วยนะคะ เขาเรียกว่าการทำ ไอ เอฟ บวกกับ Caloric Restriction ค่ะ การเลือกรับประทานอาหารแต่ร่างกายก็ควรที่จะได้รับสารอาหารที่ครบถ้วน เสริมวิตามินเข้ามาได้เลยค่ะ ถ้าคุณทำสามข้ออย่างตั้งใจสม่ำเสมอ คุณเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการทำ ไอ เอฟ แน่นอน แต่ถ้าคุณอยากให้ความสำเร็จมันเร็วขึ้นนะคะ แนะนำให้ออกกำลังกายร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นการ body weight นะคะ weight training เพื่อเพิ่มกล้ามเนื้อ และก็การ cardio เพื่อเพิ่มในเรื่องของกระบวนการเผาผลาญพลังงานในร่างกายค่ะ ได้ผลอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมมาแชร์มาเม้นกันนะคะ และใครที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำ ไอ เอฟ Intermittent Fasting ก็สามารถเม้นใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ ติดตามกันเอาไว้ค่ะ ช่องนี้จะเป็นช่องดูแลสุขภาพ ฝ้ายผู้เชี่ยวชาญด้านเสริมอาหาร Certified จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ